ในวันที่หิมะโปรยปลายนะครับผมก็มาต่อกันเลยนะครับกับครอบครัวของแม่อีทใน EP ที่3นะครับผมโหพายุหิมะเริ่มมาเต็มแล้วอ่ะใครเขามาเดินหน้าบ้านเราเนี่ยมาครับเดี๋ยวเรามาเลี้ยงลูกกันต่อแต่ว่าลูกน้อยเราโตแล้วนะครับ นี่ <laughs> จากที่เราเปลี่ยนชุดให้น้องเมื่อ EP ที่แล้วนะครับเดี๋ยวดูสิว่าน้องอุ้ยอยากมีลูกอีกเหรอนี่ไม่ใช่ลูกเหรอ ใครโทรมาเดี๋ยวนะเอ้ยมันจะมีโต๊ะที่ให้น้องนั่งอยู่ครับ จริงๆผมอยากจะย้าย ให้มันเล่นข้างล่างนะเนี่ยพวกของลงของเล่นอะเพราะว่าบ้านเรามันกว้างมากครับ <laughs> เนี่ยมีโต๊ะให้ลูกนั่งด้วย แล้วก็ห้องนอนมันก็ควรจะเป็นห้องนอนอย่างเดียว แต่ก็ควรจะมีอะไรให้เล่น ย้ายมาข้างล่างเลยแล้วกันครับ มีปะมีที่ปะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะเนรมิต3ช่องเนี่ย ให้เป็นให้ลูกเล่นของเล่นนะครับจะได้แบบมาอยู่ล่างบ้านบ้างจะได้ไม่ต้องอยู่ในห้องนอนอย่างเดียวส่วนกระโถนกับผ้าอ้อมอยู่ข้างบนเนี่ยเหมือนเดิมนี่มีอันนี้แหละมันเป็นทักษะด้วยนะครับเดี๋ยวให้ลูกปล่อยลูกวางไว้ตรงนี้แหละให้น้องเล่นเอาเอง โอเคลูกวันนี้ได้มา 5,400 เว้ย ตอบ สวัสดีฉันชื่ออีจ้ะใครโทรมาไม่รู้นะครับตอบ แล้วทีนี้เราสามารถ นั่งในรถกันได้ไหมเนี่ย2คนน่ะ พอลูกโตเป็นเด็กเล็กแล้วนะครับสามารถนั่งรถกัน2คนได้แล้วไม่บอกว่าไม่สามารถทิ้งลูกน้อยได้แล้วแต่เหมือนคุยกันเรื่องอะไรอะแม่นางคนนี้ชื่ออะไรวะผมจำไม่ได้ว่ะแต่คุยกันเรื่องผู้หญิงลูกหันหลังให้ยูลูกหันหลังให้ยู น่าจะได้นะครับเรียบร้อย ระหว่างที่ลูกนั่งเล่นอยู่ พ่อแม่วูฮูกันในรถ <laughs> แย่กว่า วูฮูที่เตียงอีกอ้าว my god หาเรียบร้อย ลูกก็ไม่รู้อะไรนะอันนี้น้องก็เล่นไปนะครับคือไอของเล่นอันนี้มันเพิ่มความกล้าแสดงออกนะครับบีมก็ไม่รู้ว่ามันเพิ่มยังไงแต่เฮ้ย หมายถึงเพิ่มความแกร่งกล้าของลูกวะหิวยังลูก ลูกยังไม่หิวนะครับแต่ลูกอยากฝึกใช้กระโถนเดี๋ยวผมเอากระโถน วางไว้ข้างล่างด้วยอันหนึ่งลูกหิวป้าเดี๋ยวปล่อยให้ลูกเล่นไปนะครับคือได้ทักษะไงดีดีดีไม่ได้วูฮู้กันนานนะครับ ตั้งแต่แบบมีลูกแล้วก็ห่างหายกันไปเลยอันนี้เหลืออีกหลอดหนึ่งปะความกล้าแสดงออกของแม่อีทเดี๋ยวนะมีกระจกปะโอเคบุญช่วยได้คะแนนทักษะความคิดสร้างสรรค์เหมือนกันนะครับเล่นเปียโนเหรอเดี๋ยว ผมจะเปลี่ยนงานให้บุญช่วยแล้วเพราะว่ามันตันแล้วเนาะตันแล้วบุญช่วยอยากจะเป็นหัวหน้าแก๊งมาเฟียครับ <laughs> เดี๋ยวลองหางานในหนังสือพิมพ์สิครับคลาสสิกดี เนาะ หางานในหนังสือพิมพ์ดูซิ มีงานอะไรน่าสนใจไหมทำงานอะไรดีนะ มีการแพทย์นะครับผมเป็นช่างเทคนิคการแพทย์ฉุกเฉินนะครับไม่เอาอันนี้นักดนตรีใช่ปะเสมียนร้านแผ่นเสียงไม่เอาอันนี้การทำอาหารนะครับพนักงานล้างจานหมดแล้วนะครับมีแค่3งานนะครับในหนังสือพิมพ์เดี๋ยวขึ้นไปดูบนคอมดีกว่าพอหางานในคอมตำแหน่ง ไม่เหมือนในหนังสือพิมพ์นะครับอันนี้กฎหมายพนักงานต้อนรับประจำบริษัทกฎหมาย ไปอันนี้การแพทย์นะครับเหมือนตำแหน่งเดิม ทำอาหารพนักงานต้อนรับอาชญากร <laughs> ในที่สุดบุญช่วยก็จะได้เป็นอาชญากรเต็มตัวเป็นเจ้ามือนะครับเนี่ยทำงานวันจันทร์พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ทำเลยแล้วก็ลาออกจากงานเก่านะครับผมโอเค ได้งานใหม่แล้วนี่อาชญากร เพราะว่าความปรารถนาน้องอยากเป็นหัวหน้าแก๊งมาเฟียนะครับก็จัดไปเลย รออะไร ไปนั่งทำงานหุ้นไป ปล่อยให้ลูกเล่นไปครับน้องได้สักแต้มได้อย่างคะแนนได้แล้วการแสดงออก1อันนะฮะแต่คุณแม่อะ คุณแม่ก็เฮ้ยเหลืออีกนิดเดียวนี่หว่ามาต่อปะ เอาทักษะการแสดงออกเหมือนกันครับ ใกล้แล้วน้องอีทใกล้แล้วลูกเราสามารถบังคับตัวน้องได้แล้วนะครับ เนี่ยครับมาเล่นอันนี้ได้เห็นปะเนี่ยมากดเล่นอันนี้ได้ แต่ว่ากระโถนยังใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้จะได้ทักษะความคิดสร้างสรรค์เฮ้ยอย่าอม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 ลูก เฮ้ยอย่าอมอย่าอมมันไม่อร่อย <laughs> สนจัดได้แล้ว อาบน้ำแป๊บเดี๋ยวลูกเหม็น <laughs> เดี๋ยวลูกเหม็นตัวเดี๋ยวสอนลูกตรงนี้เลยแล้วกันครับฝึกนั่งกระโถน มันเหมือนขับถ่ายไปในตัวเลยครับ ค่อยๆเบ่งลูกค่อยๆเบ่งค่อยๆค่อยๆค่อยๆมันไม่สบายตูดเหรอ <laughs> ไปไปไปขึ้นเปลี่ยนผ้าอ้อมไป เป็นไงลูกแบบนี้มันสบายตูดกว่าไหม เนี่ย ปะแป้งหนูก็ไม่ชอบอ่ะเอ้า <laughs> ชุดโคตรน่ารักทิ้งลูกนอนตรงนี้เลยแม่ขอโทษลูกขึ้นมานอนที่เปมามานอนดีๆนี่ <laughs> ฝันดีนะครับ หลับปุ๋ยไปแล้ว <laughs> ถ้านอนสบายด้วยน่าจะมีผ้าห่มให้ลูกหน่อยเนาะโอ้ขนาดหลับยังหล่อน้องฉี่ของเรา <laughs> เดี๋ยวอาบน้ำก่อนกำลังหมดความสนใจเกี่ยวกับสุขภาพอ๋อไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเลยเดี๋ยวจะทำอาหารให้กินแล้วก็มานั่งกินตรงนี้ไม่ต้องลงไปข้างล่างแล้ว แพนเค้กยามเช้าไป6 โมงเช้าแล้วนี่ว่ายังไม่ได้นอนเลย <laughs> วันนี้มันหยุดปะวันนี้มันหยุดอีกหนึ่งวันเฮ้ยเสียงใครอะไรลูกอะไรลูกว่าไงลูกหิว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 แล้วพ่อก็นั่งเงียบเชียบเลย ขยันทำงานอะไรผิดเวลาใครมาวะเนี่ย อะไรปลาตุยเหรอ เอ้าเรียบร้อย <laughs> ปลาตุยครับเมื่อกี้มันขึ้นกล้องจิ๋วมา อ้าวไปเสิร์ฟข้างล่างอยู่ดี กินข้าวไหมลูกเดี๋ยวพ่อเอาข้าวให้กินแป๊บนะ นี่ครับ น่าจะกินซีเรียลปะ นี่อร่อยไหมลูกค่อยๆกินโอ้โหไม่มีช้อนเหรอ ใช้มือกิน อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นอาหาร <laughs> พ่อก็หิวเดี๋ยวพ่อลงไปกินข้าวก่อนนะลูก ปะพาลูกลงไปด้วยเลยปะมาลูกลงมา <laughs> ข้างล่างก็มีเก้าอี้ แต่ว่าพาลูกมานี่เป็นเก้าอี้จากข้างบนนะครับยังไงก็ต้อง ถ้าเกิดว่า เราแบบทำอาหารแบบเสิร์ฟอ่ะมันก็เดินเสิร์ฟทั่วบ้านอยู่ดีแล้วก็มานั่งกินเงาๆคนเดียวคือเราสามารถเอาของเล่นออกมาแล้วก็ลูกก็จะมาเล่นได้นะครับรับประทานข้าวก่อนโอเคล้างจานด้วยทำไงก่อนไม่ล้างด้วยอ๋อเรามีพ่อบ้านนี่หว่าลืมน้องฉีกนะครับได้คะแนนทักษะเหตุผลโอเคเก่งมากลูก แต่พ่อความสนุกไม่มีเลยวะเดี๋ยวขอสวีทกับแม่ก่อนได้ปะร้องเพลงกับอีท <laughs> วันนี้วันหยุดอ่ะ ร้องเพลงคู่กันฮานุ่มมาบ่าวสาวป่านนะ ฮานุ่มบ่าวว่ากับสาวป่านนะ ร้องเพลงจนลืมดูลูกเลย <laughs> ลูกอยู่ไหนนะ นี่ลูกยังอยู่กับพ่อบ้านนะครับ <laughs> นี่ไงมันเพิ่มความสนุกให้เห็นไหมเห็นปะ แต่ว่าน้องอีทจะง่วงนอนแล้วอะ ลูกไปไหนเนี่ย เอ้าลูกอยู่นี่ เดี๋ยวเล่นกับลูกหน่อยว่าจะสอนให้น้องพูดนะครับสอนน้องพูดก่อน โอเคมา เฮ้ยเดี๋ยวแม่ขอไปนอนก่อนได้ไหมลูกเดี๋ยวให้พ่อมาสอนนะ <laughs> เดี๋ยวให้น้องอีท นอนหลับพักผ่อนก่อนนะครับ คุณแม่ อีทอ้าวพังเหรอ พังอ่ะ พ่อบ้านทำให้ปะ พ่อบ้านทำให้ปะทำให้โอเค เฮ้ย โอ้โห พระเจ้า skill ของเขาคนนี้โอ้โห โหดจัดอ๋อ นี่มีแหวนด้วย แหวนใส่นิ้วกลางมั้งน่ะโอ้โห skill ลูกง่วงนอนหลับปุ๋ยไปครับ <laughs> หลับปุ๋ยทั้งพ่อทั้งแม่เอ้ยทั้งแม่ลูกบ่าย 3พอดีเลยอะนอนดีกว่านอนทั้ง3คนนี่แหละวันนี้ถือว่าเป็นวันพักผ่อนนะครับผมเพราะว่าทั้ง2คนก็ วันหยุดเหมือนกันนะครับ ก็เลยง่วงก็ให้นอนพักผ่อนไปนะครับดีนะยังมีพ่อบ้านอะ <laughs> พ่อบ้านยังช่วยดูแล แต่ว่าเราตื่นแล้วนะครับลูกร้องอะเดี๋ยวจะสอนให้ลูกพูดกันนะครับเพราะว่าเอาจริงๆเด็กเล็กแป๊บเดียวก็โตแล้วนะ ก็ถือว่าไวอยู่ ไวหรือช้าวะ 5 โมงเย็นแล้วอะเอ้านี่ไง บีมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เขาบอกว่าฉีกมีเวลาเหลือแค่เพียง1วันก่อนจะฉลองวันเกิดนะครับขอให้คุณแน่ใจว่าได้ตอบสนองความต้องการของน้องฉีกได้ครบถ้วนเพื่อชี้ว่าน้องฉีกเข้าไปสู่ช่วงชีวิตช่วงต่อไปโดยมีมาตรวัดระดับปณิธานสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้คือทักษะลูกยังไม่ค่อยเต็มเลยลูกมีแสดงออก1เหตุผล1วิก็ได้อยู่นะสอนพูดเพิ่งสอนนะครับทันอยู่มั้งคือถ้าเกิดมันข้ามไปวันพรุ่งนี้ปุ๊บเราสามารถซื้อเค้กเพื่อให้ลูกเป่าได้เลยครับหรือว่าถ้ายังไม่รีบก็ ยังไม่ต้องซื้อเค้กให้ลูกก็ได้มาเดี๋ยววันนี้ เราจะมาสอนทักษะต่างๆให้ลูกกันนะครับเฮ้ยบีมลืมมันมีไอ้นี่อยู่ มันมี ไอ้ที่ มันเป็นขวดนมลูกครับจะทำให้ลูกเรียนรู้ได้ไวมากเอ้ย ลืมไปได้อย่างไรแต่ต้อง มาปั่นนะครับมาสุ่มนะครับว่าจะได้ขวดนมแบบไหนมานี่ดิน้องอีท ชงได้ปะ นี่ครับชงก่อน แล้วก็จะหยิบมาขวดหนึ่งนะครับดูว่าจะได้เป็นออร่าสีเขียวหรือว่าสีแดงแต่น่าจะเขียวนั่นแหละนะ ใช่ปะ นี่ครับสีฟ้าไม่ใช่เขียวแล้วก็ให้ลูกกินนะครับ พอลูกกินปุ๊บ ออร่าก็จะติดตัวลูกแล้วลูกสามารถฝึกทักษะได้อย่างว่องไวนะครับ ฝึกเดินแป๊บเดียวอะสอนเดินแป๊บเดียวลูกกินนี่กินน้ำนี่ครับนม Smart Milk นี่ครับพอดื่มเข้าไปดูดเข้าไปปุ๊บ ลูกก็ปาขวดทิ้งนี่เป็นไงมีออร่าแต่ว่าออร่าหมดแล้วนี่เป็นไง เดินได้แล้วตอนนี้เหลือสอนอะไรลูกบ้างอะสอนร้องเพลงแล้วก็ นี่เหลือแค่สอนร้องเพลงสอนร้องเพลงให้ลูกเสร็จก็เดี๋ยวปล่อยให้ลูกเล่นเครื่องเล่นเล่นของเล่นไปนะครับฝึกทักษะลูกไปได้ใบเหมือนกัน ดื่มต่อลูกงับแล้วก็สอนร้องเพลงให้นะ เพราะว่าพรุ่งนี้มันก็ใกล้จะวันเกิดลูกแล้ว นะครับก็เลย นี่ ได้ทักษะการแสดงออกเพิ่มเติมจากการเรียนร้องเพลงน้องหนูด้วยจะได้ร้องเพลงโตมาเป็นนักร้องมาลูกปะ <laughs> อยากเป็นนักร้องหรือเปล่านี่เต็มแล้วแล้วก็เดี๋ยวบิมจะให้ดูว่าทักษะจะได้ไวขนาดไหน อันนี้คือได้เหตุผลใช่ไหมครับเดี๋ยวดูเห็นปะหลอดอย่างไวเด็กเป็นวัยที่เรียนรู้ ไวเหมือนกันนะครับทักษะเหตุผลเพิ่มเติมเยอะแล้ว นะครับ เดี๋ยวบีมจะปล่อยให้ลูก นอนข้างล่างเลยแล้วกัน <laughs> ปล่อยไปให้ลูกเล่นข้างล่าง <laughs> ไปไหนลูกขับถ่าย เหมือนจะใช้กระโถนได้แล้วปะยังหรอเดี๋ยวสอนอีกรอบหนึ่งปะ สอนฝึกใช้กระโถน เก่งไหมลูกเก่งยังเก่งยัง เฮ้ยอะไรอ๋อ <laughs> ระบายทิ้งครับส้วมเต็มส้วมตันหิวหรอแป๊บนึงนะลูกนะเดี๋ยวแม่ระบายส้วมอ๋อง่วงง่วงง่วง <laughs> แป๊บนึงลูกนอนก่อนนอนก่อนลูกเหนื่อยนะครับใช้งานลูกเยอะไปนะครับเอ้าลืมอาบน้ำให้ลูก พลังงานลูกก็ไม่มีแม่ให้ลูกเลือกว่าระหว่างอาบน้ำหรืออ้าวหลับไปซะแล้วคือเราสามารถอาบน้ำให้น้องได้เฮ้ยต้องเป็นลูกจิ๋วว่าอาบที่อ่างนี้ได้ครับแต่ถ้าเป็นลูกโตแล้วเปลี่ยนผ้าอ้อมก็ได้หรือว่าจะอาบอ่างน้ำก็ได้ครับลูกตื่นก่อนเดี๋ยวนอนไม่สบายตัว อาบน้ำก่อนนะไป ใครโทรมาครับโทรมาทำไมครับ อาบน้ำให้ลูกน้อยก่อนนะครับลืมอาบเลย ลืมว่าสามารถอาบน้ำให้ลูกได้นะครับในอ่างอาบน้ำเนี่ยใครโทรมาไม่ว่างอาบน้ำให้ลูกอยู่ <laughs> อาบน้ำให้ลูกอยู่ครับเหมือนน้ำร้อนเลยเนาะ น้ำอุ่นประมาณนั้นครับน้ำร้อนน้ำอุ่น ดีไหมลูก สดชื่นว้าว <laughs> น้องจะโตแล้วยังไม่ได้พาน้องไปซื้อเสื้อซื้ออะไรเลยน่าจะมีเสื้อเด็กๆขายมั้ง ไปให้ลูกนอนนะครับทานอาหารกลางวันกันดีกว่าทำสำหรับคนเดียว ไข่เจียวแล้วกันมาวันนี้อยากกินไข่เจียว เมนู ในวันนี้ก็คือไข่เจียวครับ ระวังหั่นนิ้วนะลูก <laughs> ระวังนะซอยพริกซอยหอมก่อน เครื่องครบหมูสับไหมหมูสับด้วยไหม และนี่คือการเจียวไข่เจียวนะครับ เทใส่กระทะ และ ตั้งเตานี่เป็นไง กรรมวิธีในการทำไข่เจียวครับโอ้โหโคตรน่ากิน หิวเลยตอนเนี้ย <laughs> หิวแล้วน้องอีทหิวพี่บีมก็หิว ไป นั่งรับไปกินกันเอาไม่กินเหรอลูก ไปไหนอะวันนี้รถรับส่งจะมารับอะโอ้โห เลี้ยงลูกเพลินนะครับ ลืมไปเลยว่าต้องทำงานด้วย เพราะว่าหยุดมาตั้ง3 วัน <laughs> ลืมว่าวันนี้ทำงานแต่บีมคิดว่าถ้าเกิด อะไรลูกอ้าวไปแล้วแม่ไปแล้ว แม่ขอโทษลูกอยู่กับคุณปู่คนนี้ก่อนนะคุณปู่สมปองฝากดูแลลูกฉันด้วยนะ อย่าให้ลูกฉันต้องเจ็บไข้ได้ป่วยยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมนะ ไปแล้วไปทำงานแล้วทิ้งลูกไว้อยู่กับคุณปู่2 คน แต่คือ เราสามารถ คลิกที่คุณปู่ได้นะครับแล้วก็อ้อนขออาหารได้ นี่ก็คือเราเล่นเป็นลูกได้อะ ก็ดีหน่อยนะครับคุณปู่ครับหิวข้าวแล้วพาหนูไปกินข้าวหน่อยหนูหิวข้าวไปปะ ต้องคลิกขออาหารก่อนครับ วิวันนี้ได้เงินมา 8,300 คนมันจะรวยนะช่วยไม่ได้จริงๆเนี่ยนะการลงทุนในหุ้นปู่ครับหนูหิวข้าวเอ้ยหิวนมหิวนม ต้องพาลงไปข้างล่างอ่ะนี่พาหนูไปกินนมหน่อยครับเฮ้ยอันนี้หุ่นยนต์เราครับ หนูหิวข้าวครับคุณปู่รอแป๊บดึงนะหนูน้อยอย่าบอกนะขึ้นไปเอาที่ตู้เย็นห้องครัวด้านบนอ่ะเพื่อตู้เย็นข้างล่างก็มีเนี่ยตู้เย็นอยู่เนี่ยทำไมไม่อยู่ข้างๆทำไมไม่หยิบแป๊บหนึ่งลูกโอ้ หนูหิวหนูหิวแล้วหนูหิวอ้าว บุญช่วยได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นนักต้มตุ๋นนะครับใช้เล่ห์เพทุบายกลโกงและการปลอมแปลงอะไรก็ได้ที่จะแยกซิมผู้ไร้เดียงสาจากเงินที่ได้มาอย่างยากลำบากรายได้เพิ่มขึ้นแต่งานนี้ต้องมีการคิดที่เฉลียวฉลาดหนูหิวนมแสดงว่าเลิกงานแล้วดิฉีกจะเจริญเติบโตในวันพรุ่งนี้ตอน 6 โมงเย็นถึงเวลาวางแผนจัดงานเลี้ยงวันเกิดและซื้อเค้กวันเกิดสำหรับน้องฉีกแล้วพรุ่งนี้เหรอเย่ได้กินนมแล้วยิ้มแฉ่งเลยทีนี้ <laughs> เมื่อกี้โวยวายจะเป็นจะตาย วันนี้วันพฤหัสผมพรุ่งนี้วันศุกร์ 6 โมงเย็นของวันศุกร์น้องจะโตแล้วอู้เพิ่งกลับมาบ้านโอ้โหเหนื่อยจัดดูทรงแล้วอะเหนื่อยมากเลยไม่ได้อาบน้ำแล้วก็ เข้าห้องน้ำเลยเดี๋ยวขอจัดการธุระส่วนตัวให้เสร็จสรรพนะบุญช่วยน้องอีทกำลังจะขึ้นแสดงโชว์ที่สนามซิมสแควร์แต่จู่ๆเธอก็รู้สึกปวดท้องแป๊บๆขึ้นมานะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะอาหารเม็กซิกันที่เธอทานไปเมื่อตอนเย็นหรือว่าเป็นเพราะสาเหตุอื่นที่ร้ายแรงกว่านั้นนะครับแต่ว่าตั๋วทุกใบถูกขายไปหมดแล้วทุกคนกำลังรอชมโชว์ของเธออยู่อีทต้องตัดสินใจว่าจะฝืนแสดงทั้งๆที่ปวดท้องหรือว่าจะยกเลิกการแสดงครั้งนี้ดีถ้าอาหารเป็นพิษนี่แย่เลยนะครับถ้าในด้านการทำงานแสดงอ่ะ ผมว่าต้อง จำใจแสดงไปก่อนเนาะ ตั๋วทุกใบก็ขายแล้ว มาสปิริตว่ะ แสดงต่อมาบรรดาแฟนคลับคือคนที่ทำให้น้องอีทนะครับได้ก้าวมาจนถึงจุดนี้เธอจึงกัดฟันขึ้นโชว์และพยายามลืมความเจ็บปวดทั้งหมดไปเสียงกรี๊ดของบรรดาแฟนๆทำให้อีทฮึดสู้แสดงงานจนสุดฝีมือโดยซ่อนอาการปวดท้องของตนเอาไว้อีทได้ทักษะการแสดงออกเพิ่มมา1คะแนน ว้าวว้าวว้าวเลิกงานกี่โมงอะ น้องเราเนี่ย5 ทุ่ม โอ้โหมีโอกาสที่ จะได้เลื่อนขั้นนะครับวันนี้โอ้ตอนนี้เป็นดาราหน้าหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวนะบุญช่วยความสนุกไม่มีอ่ะง่วงเลยอ่ะ อยากจะไปเล่นสเก็ตน้ำแข็งหรอเดี๋ยวต้องพาไปหน่อยแล้วนะเดี๋ยวให้นอนก่อนเลยนะครับสงสารแต่ว่าลูกเล่นอยู่ข้างล่าง <laughs> เดี๋ยวถ้าง่วงเดี๋ยวค่อยมาอุ้มลูกขึ้นไปข้างบนครับเพราะว่าคุณปู่แกเลิกงานไปแล้วแต่เด็กไม่สามารถคลานขึ้นลิฟต์เองได้เนาะกดลิฟต์ไม่ถึง <laughs> ผมลืมให้น้องเล่นอันนี้เลยอ่ะอันนี้ปะ อันนี้ได้ทักษะอะไรนะอุ้ยอุ้ยปวดห้องน้ำคุณพ่อ คุณพ่อเอาเดินไปไหนลูกอ๋อเดินไปเล่น <laughs> เดี๋ยวมาอุ้มลูกก่อนอุ้มอุ้มอุ้มไปดิลูกโอเค ค่อยๆเบ่งนะลูกเอ้ยค่อยเบ่งเอ้ย เอ้ย เอ้ย เก่งมากแต่ว่าไม่ถอดกางเกงนะ <laughs> ได้ปะแล้วก็ตัวเหม็นน่ะ แป๊บหนึ่งนะลูก อาบน้ำให้ก่อน รู้ว่าลืมถอดกางเกงนั่งอึแล้วลืมถอดกางเกงอะ <laughs> มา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 อาบน้ำกันอาบน้ำกันอาบน้ำกัน ถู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 สนุกมากเลยครับพ่อแต่ว่าน้ำมันร้อนไปหน่อยนะครับเอา แม่อีทมาแล้วครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับอีทเพิ่งจะบรรลุความปรารถนาชั่วชีวิตและอีทจะได้รับปณิธานทองคำขาวเป็นรางวัลและจะใช้ชีวิตที่เหลือด้วยปณิธานนี้คุณทำงานหนักและตอนนี้ก็ได้มาถึงตำแหน่งสูงสุดของสายอาชีพความบันเทิงแล้วนะครับเป็นนักมายากล เป็นดาราดังอยู่ดีๆกลายเป็นนักมายากลเฉยเลยว่ะงงจัด ได้เงินกลับมา 9,700 แล้วก็เฮ้ยโบนัส 9,700 แต่เงินกลับมา 3,800 นะครับโอ้โห น้องอีทเราเป็นไงนี่ แม่อีทของหนูกลับมาแล้วเดินเข้ามาหาลูกแล้ว <laughs> สวัสดีครับคุณเก่งมากนะครับที่ได้เลื่อนขั้นนะแล้วก็มีโอกาสนะครับที่ถ้าเกิดลูกเราโตแล้วอ่ะ เดี๋ยวอาจจะกลับมาเปิดกิจการต่อก็ได้นะคนมันรวยอยู่แล้วไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะ <laughs> ลูกง่วงปะเนี่ยง่วงแล้วพ่อมายืนดูแม่อาบน้ำทำไมนะ <laughs> คุณครับ เดี๋ยวจูบหน่อยแล้วกัน อุ้ยต่อยต่อยจูบต่อหน้าลูกได้ปะวะ <laughs> จมูกชนกัน มาร้องเพลงกันสักหน่อยเถอะ <laughs> ร้องเพลงกันหน่อย ความสนุกไม่มีครับ ก็เลยชวนกันร้องเพลง ท่าเต้นอะไรวะนะ ก็จบกันแล้วกับบทเพลงที่ทั้งสองได้ร้องคู่กันนะครับ ผมเดี๋ยวมาต่อกันใน EP หน้านะฮะ EP หน้าน้องฉีกจะได้เจริญเติบโตอย่างแน่นอนเป็นเด็กประถมนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูใน part นั้นกันนะครับ part ที่น้องโตขึ้นเป็นเด็กประถมนะครับ จะหล่อเหลาขนาดไหน เดี๋ยวมารอชมนะครับผม ปล่อยให้ลูกน้อยนอนหลับปุ๋ยก่อนนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตอนต่อไปนะครับ และไปเจอหนูได้ในตอนต่อไปนะครับพี่ๆ